สวัสดีครับ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เราสังเกตเห็นสภาพของกิ่งทุเรียนมีอาการที่ใบแห้งพร้อมกันกระทันหันแบบนี้นะครับ เราก็เลยเกิดความสงสัยว่ามันแห้งเพราะอะไร มันเหี่ยวเพราะอะไรนะครับ ปรากฏว่าพอเราใช้บันไดขึ้นมาดูใกล้ๆนะครับ เราก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อ่า มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่า มี รอยขุยนะครับ ภาพไมโคร มีรอยขุยเหมือนกับอะไรมาเจาะตรงกิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดตรงกิ่งแห้งตรงนี้ไป แล้วก็จะไปทำการผ่าดู ส่วนกิ่ง <coughs> กิ่งข้างบนนี่ก็เหมือนกันนะครับ มีลักษณะแห้งพร้อมกันทั้งหมด เดี๋ยวเราจะทำการ ตัดเอาบริเวณตรงแห้งๆนี่นะครับ ไปทำการผ่าดูว่าจะเจอตัวอะไร นะครับ เราก็จะตัดไป เราก็จะตัดตรงบริเวณที่เราเห็นขุยขุยแห้งนี่นะครับ ปัญหามันก็คือว่ามันอยู่สูงนะครับ ขึ้นมาตัดยากมากเลย ตัดคนเดียว <laughs> ทำคนเดียว ลำบากหน่อยนะครับ นี่ครับเราก็จะตัด ตัดเพื่อไปทำการผ่าพิสูจน์ดูนะครับ นี่ครับรอยที่เราตัดออกมามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ยแห้งไปเลยนะครับ ภาพก็ไม่โค้ดนะครับ นี่ครับ มันแห้งไปเดี๋ยวเราจะทำการผ่าดูนะครับ ส่วนกิ่งแรกที่เราตัดลงมาเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามีรอยขุย ขุยของคล้ายๆกับตัวหนอนตัวอะไร ซึ่งคลิปลักษณะนี้เราเคยทำให้ท่านดูไปแล้วนะครับ ว่าเมื่อทำการผ่านี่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 เห็นแล้วครับขุยของมันอะ ขุยของตัวหนอนนะครับ เนี่ย ขุยของตัวหนอนที่เข้าไปกินลำไส้ของกิ่งกิ่งนี้ก็เลยทำให้ มันแห้งมันเหี่ยวไป อันนี้คือเกิดจากสาเหตุของหนอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปผ่าดูว่าเจอตัวหนอนหรือไม่ บางครั้งตัวหนอนนั้นก็จะออกไปแล้วนะครับ บางครั้งเราผ่าไปก็จะเห็นตัวเล็กๆสีแดงๆอยู่ภายในนะครับ นี่คือสาเหตุจากหนอนหนอนนี่เกิดจากอะไรครับ เกิดจากผีเสื้อครับ ผีเสื้อเขามาจับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ผีเสื้อเขาจะมาจับตรงนี้กลางคืนนะแล้วเขาก็วางไข่ จากไข่ก็จะเป็นตัวหนอน ตัวหนอนก็เจาะเข้าไปในกิ่ง แล้วก็กินลำไส้ ของกิ่งก็จะทำให้มันแห้งไปนะครับ ส่วนใหญ่มันจะมา จับตรงบริเวณยอดที่กำลังแตกยอดมาใหม่ๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นกิ่งแก่แล้วตัวหนอนแมลงผีเสื้อพวกนี้มักจะไม่วาง มักจะวางในลักษณะที่กิ่งกำลังอ่อนๆอวบๆอย่างนี้แหละครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงไปทำการผ่า พิสูจน์ดูข้างล่างนะครับ <laughs> ตอนนี้ขลุกขลักหน่อย ใช้บันไดขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ ทำได้เพียงเท่านี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ การจับภาพมันไม่ค่อย โค้ดภาพเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัย เดี๋ยวเราไปทำการผ่าดูครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ